หนุ่ยหาต้องใช้แล้วเครื่องอ่ะ ระวังไฟนะ
หมวกหมวกบนรถเรามีไหมเนี่ย โอ้ยเสียวมีดนะ
ได้หมุนมา ยกอย่ายกอย่ายกนะ สายไฟมีไฟ ป้าอย่าขามาหาผมหน่อย อย่าไปยุ่งมันอย่าไปยุ่งกับโครงสร้างห้ามยุ่ง มันเจาะอยู่แล้ว
งงเลย ขี่จักรยานเข็นจักรยานมาชนบ้านตัวเองแล้วก็ถล่ม แกบอกเมื่อกี้
ทางก็แคบเอาเจ๊เจอลงหรือยังอ่ะเอาลงไม่ได้ดีกว่า
น่าจะพักมันก็เลือดแห้ง
เอาให้นะ เก็บของลายครับ
มาเข้ามาผมไม่กล้ารื้อเพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์
ผมกำลังไปรับ
บ้านก็ผุบ้านก็ผุด้วย
พี่โพดตอนแรกมาเจอเป็นยังไงครับ
ตอนแรกมาเจอทับบ้านนะช่วงประตูอ่ะท้ายๆประตูทับขาแกอยู่
ครับ
ตอนแรกหาไม่เจอหรอกเห็นขาแกออกมา ก็เลยตะโกนเรียกแกบอกว่าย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 โอเคมีสติถามตอบเรื่อง
ก็คือบาดเจ็บไม่มาก
บาดเจ็บมากมีมีมีศีรษะแตกแล้วก็ ขาขาแล้วไม่ไม่น่าจะหักน่าจะปวดปวดปวดที่พิรัตขาขาไม่หักนะ
ก็คือที่ออกไม่ได้ก็คือประตูทับขาอยู่
ถูกต้องประตูช่วงประตูบานประตูระวัง
แล้วที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงครับสภาพ
บ้านเขาอะชานบ้านอะมันผุใช่ไหมชานบ้านมันผุอยู่แล้วแล้วเห็นรับแจ้งจากคนเจ็บว่าขี่จักรยานไฟฟ้าไปชนเสาบ้านแล้วมัน ขึ้นลงมาเลย ลงมาทับตัว